เกษตรกรนะคะ ซื้อ4ประตูเตี้ยตัวท็อปอนุมัติภายใน 1 วันนะคะ ย้ำอีก1รอบว่าอนุมัติภายใน 1 วันเคสนี้ลูกค้าปลูกทุเรียนนะคะ อยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของรถใหม่ป้ายแดงกันว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาซื้อรถเซเลนะคะ แล้วก็คันนี้เกษตรกรอนุมัติภายใน 1 วันจริงไหมค่ะ สวัสดีค่ะน้องออมคนสวยของเราวันนี้เจ้าของสวนทุเรียนมีกี่ไร่ลูก
สวัสดีค่ะ 10 กว่าไร่ค่ะ
10 กว่าไร่นะคันนี้เป็นการซื้อรถป้ายแดงคันแรกของเราด้วยใช่ไหมคะ
ดีอยู่ ใช่ค่ะ
ไม่เคยซื้อป้ายแดงมาก่อนเลยนะคันนี้ก็ไฟกันพอสมควร
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราติดตามพี่เลมาจากช่องทางไหนคะ
TikTok ค่ะที่แรกเห็นพี่เลเต้นก่อน
ใจบ่ใจบ่รับ
ตอนนั้นยังอายุยังน้อยค่ะ18ก็ยังไม่ได้มีแผนว่าจะออกรถแล้วพอจะออกรถก็เลยหาเซลล์ที่เต้นนะคะ
18
สิทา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 
ก็พอไปเจอพี่เลใช่เดี๋ยวจำพี่เลได้ก็เลยไปหาพี่เลค่ะ
อ๋อหาเซลล์ที่เต้น ตายแล้ว พอมีโอกาสพอได้ซื้อรถปุ๊บภาพเซลล์ที่เต้นก็คือเด้งขึ้นมาเลย
สิทาสิทาเด้อ
ใช่ค่ะ
ซื้อรถกับเซลเลนะคะแล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ดูเต้นมาแล้ว
อยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลย
มาการทำงานบ้างพี่เลทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
พี่เลให้คำปรึกษาดีค่ะแล้วก็ตามเรื่องให้ตลอดเหมือนรอบแรกไม่ผ่านค่ะพี่เลก็เป็นคนที่แบบว่าตามเรื่องให้ตลอดจนแบบเคลียร์รอบแรกไปไม่ผ่านก็เลยรอบสองอีกใหม่อีกรอบนึงค่ะรอบสอง
พอรอบ2 เซ็นกี่วันรู้ผล
อนุมัติภายใน1 วันค่ะเซ็นวันนี้อีกวันหนึ่งยื่นเอกสารแล้วก็อีกวันหนึ่งรู้ผลเลยค่ะ
นี่ดาวไป 150,000 บาทเนาะแล้วก็น้องเลือกเป็นส่งรายปีนะคะจะบอกว่าคันนี้นะซื้อเป็นตัวท็อปเตี้ยเลยนะคะท็อปที่ของตัวเตี้ยแล้วก็แต่งจัดเต็มคันนี้ทำคอนเทนต์ไปรอบหนึ่งเราด้วยเนาะต้องขอบคุณน้องออมแล้วก็แฟนน้องบอลมากๆที่ไปดูแลนะโอเคขอบคุณมากๆเลยขอดูตัวรถหน่อยนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คันนี้นะคะเป็น4ประตูเกรด Z นะคะสีเทาโอเปกคันนี้นะคะสเลทำนำคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะคะพร้อมกับฝากระโปรงคาร์บอนเลสซิ่งแบบนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดของเกรดตัวเตี้ยคือเกรด Z นะคะตัวล้อเป็นล้อแม็กขอบ 18 ตัวสีตัวล้อแม็กลูกค้าสามารถเลือกแบบได้เลือกทรงได้ด้วยนะคะคันนี้เลยแต่งที่ร้านกมลการยางพาดูภายในสักนิดนึงนะคะในเกรดตัวท็อปตัวเตี้ยลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะระบายความร้อนคูแม็กนะคะนวัตกรรมของ isuzu แบบนี้นะคะหน้าจอขนาด8 นิ้วนะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายมี Adaptive Cruise Control มาให้เรียบร้อยสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะแล้วก็ตัวที่สำคัญรุ่นนี้มีสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คันนี้ได้ติดคันเร่งไฟฟ้ามาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้เลยนี่คือ4ประตูตัวเตี้ย4ประตูตัวเตี้ยลูกค้าจะได้ในส่วนของแอร์หลังแบบนี้ด้วยนะคะเป็นตัวเตี้ยรุ่นเดียวที่มีแอร์หลังให้ถ้าเป็นตัว S หรือตัว L ลูกค้าจะไม่ได้แอร์หลังนะคะถ้าอยากได้ตัวแอร์หลังแบบนี้ต้องเป็นเกรดท็อปเท่านั้นหลังลูกค้าใส่เป็นตัวครอบคาร์บอนด้วยนะคะเผื่อใครชอบสไตล์อยากแต่งแบบนี้นะคะคาร์บอนทั้งหน้าทั้งหลังนะคะแล้วก็แต่งจัดทรงให้ตามสเต็ปลูกค้าต้องการดาวไป 150,000 บาทสำหรับเกษตรกรนะคะปลูกผลไม้ลูกค้าก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะประมาณ10 ไร่เนาะวันนี้ก็ยินดีกับเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงนะคะหวังว่าจะได้ดูแลลูกค้าทั่วประเทศที่ไหนก็ได้ออกแล้วก็เซลล์ได้หมดเลยเนาะตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ